พี่ควิด พี่ควิด ลงมาหาป่าดิ เปิดตูเป็นไหมเปิดประตูเป็นไหม นี่ครับ บ้านเรามีอ่างน้ำขนาดนี้ครับ เดี๋ยวดูที่มันลงไปปั๊บอันดับแรกมันจะทำอะไร ทำอะไรเหรอ ลงมาทำอะไรเหรอ เอ๊ะทำอะไรดีเนาะ เอาปล่อยออกมาปล่อยออกมาปล่อยออกมา ปล่อยออกมาปล่อยออกมา โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นเว้ย เอ๊ะเอาไงดีเนาะ เอาไงดีเนาะอนุญาตอนุญาตลงได้ลงได้ ลงได้เลยลงเลย กล้าเปล่า ไม่เหมือนพี่เมียวเลยพี่เมียวใจถึงกว่า อ่ะ ทำไงทำไง ไม่กล้าลงเหรอ ไม่กล้าลงเหรอตามเมียวมา พี่เมียวลงมานี่เร็วลง นี่นี่นี่มีอะไรมีอะไรอ่างน้ำอ่างน้ำนี่นี่อ่างน้ำ อ่างน้ำนี่นี่นี่เมียว เมียว อ่างน้ำทำไงอ่างน้ำทำไงนี่นี่ เร็วลงเปล่าลงเปล่าเร็ว เอาไงนี่นี่เดี๋ยวทำพี่ทำให้ดูพี่ทำให้ดู เอาลงมาสิลงมาสิเมียวมา มา เอาละเว้ย เอาอันนั้นขาลงไปแล้วอันดับแรกฮึบอันดับสอง โอ้โหโอ้ขาขายกยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นติดขาเฮ้ยเอาไงวะเอาไงวะเฮ้ยเฮ้ยขายกไม่ขึ้นอ่ะลงไปสิลงไปสิ ลงไปดิลงไปดิ โอ้ยช่วยยกขาหน่อยหมูติดขา ขาขึ้นได้ข้างเดียวอีกข้างนึงขึ้นไม่ได้ โอ้ยอยากจะลงไปแช่ อ่ะอ่ะยกตู้ยกตู้ฮึบ ฮึบโอ้โห อ้ายมันฟินมากละคะ โอ้โห อ่ะตุ้มไปตุ้มไป ตุ้ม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 โอ้โห โอ้ยมันฟินแท้ เอาไงเอาไง เอาไง นี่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 ดำน้ำดำน้ำ เห็นไหมมันหน้าเปียกเพราะอะไรนี่อย่างนี้เอง โอ้โห ฟินสุดแล้วเนี่ยครับ ฟินไหม โอ้โห อาบนี่อาบน้ำด้วยอะไร เฮลตี้เพชรครับ โอ้โห ไอ้อ้วน นั่นดำน้ำ กล้าลงป่ะ สีน้ำจับมันหย่อนลงไปเลยดูมันลงไหม
ไปเร็วลงไปเร็ว ไปลุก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 
อันนี้นอนละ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  นอนละนอนละโอ้โห ฟินไม่มีใครเกินแล้วพี่อ่ะ โอ้โหดูสีหน้าพี่ดิ สีหน้าพี่นี่แบบ โอ้ยความสุข โอ้โห ชื่นใจแท้ อ่ะ ตามสบายนะครับ